เพาะต้นกล้าประชาธิปไตย โรงเรียนบ้านควนโส โรงเรียนบ้านควนโส หมู่ที่ 3 ตำบลควนโส อำเภอควนเนียง จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 2 กับกิจกรรมเด่น เลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน โดยนายนพพร จันทวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านควนโส ให้การสนับสนุน กิจกรรมสภานักเรียนเป็นกิจกรรมหนึ่งของนักเรียน ซึ่งเป็นกลไกสำคัญที่ช่วยในการพัฒนาโรงเรียนให้เป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเป็นกิจกรรมที่จะปลูกฝังทัศนคติ ค่านิยม ความเป็นประชาธิปไตย มีจิตวิญญาณในการใช้ธรรมาภิบาล เพื่อให้นักเรียนเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกตนเองเกี่ยวกับการใช้สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค และหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย และเพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยโดยการปฏิบัติจริง โดยมีนางสาววิชุตา ตาวโต และนายพงษ์จรัส กั้งยอด ครูผู้รับผิดชอบสภานักเรียน ซึ่งทางโรงเรียนมีภารกิจในการปลูกฝังประชาธิปไตยให้กับนักเรียน โดยการส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ร่วมกิจกรรม นำหลักปฏิบัติตามวิถีประชาธิปไตยไปใช้ในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ มีการส่งเสริมกิจกรรมการเลือกตั้ง เช่น การเลือกตั้งหัวหน้าห้อง การเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน โดยกิจกรรมเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียนมีขั้นตอนการดำเนินการดังนี้ ครูที่ปรึกษาสนับสนุนให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงประถมศึกษาปีที่ 5 ที่มีอุดมการณ์ร่วมกัน ร่วมกันจัดตั้งกลุ่ม ทีม และพรรค โรงเรียนดำเนินการออกประกาศรับสมัคร และรับสมัครเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน ให้นักเรียนร่วมกันวางวิสัยทัศน์ กำหนดนโยบายในการพัฒนาโรงเรียน และเปิดโอกาสให้รณรงค์หาเสียง
ต้องเลือกประธานเบอร์ 2 ทันใด อย่าเลือกใครให้กาเบอร์ 2
คณะครูร่วมกันให้ความรู้การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ให้นักเรียนได้รู้จักการเรียนรู้การใช้สิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค และหน้าที่ตามระบอบประชาธิปไตย การดำเนินการเลือกตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนทุกคนร่วมกันใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้ง โดยมีขั้นตอนดังนี้ ให้นักเรียนตรวจสอบรายชื่อของตนเองในบัญชีรายชื่อ แสดงตนขอรับบัตรเลือกตั้ง และรับบัตรเลือกตั้ง เข้าคูหากาพรรคที่ตนเองชอบ หย่อนบัตรเลือกตั้งลงในหีบ ดำเนินการนับคะแนน การนับคะแนนเป็นไปอย่างเปิดเผย โปร่งใส ทุกคนร่วมกันตรวจสอบได้ นักเรียนทุกคนต่างร่วมกันส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจในทุกคะแนนเสียง โดยเป็นไปอย่างสุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกัน มีการประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ โรงเรียนออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน คณะกรรมการสภานักเรียนจะบริหารตามนโยบาย เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาสถานศึกษา ควบคู่กับการบริหารสถานศึกษา เพื่อเป็นการปลูกฝังประสบการณ์การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข และเป็นต้นแบบการเลือกตั้งที่ถูกต้องบริสุทธิ์ยุติธรรม บริหารสถานศึกษาให้มีคุณภาพเปิดภาคเรียนหน้า